สวัสดีครับผมดีเจบอมขับของคนสองแควนะครับหรือที่รู้จักกันในนพการใจลีนะครับในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2556 หรือคริสตศักราช 2013 นะครับก็ขออวยพรนะครับให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนที่คิดดีทำดีนะครับ ก็อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ในช่วงนี้เราอาจจะ เจออุปสรรคมากมายนะครับก็ขอให้ทิ้งไว้ในปีนี้ไว้เป็นบทเรียนสำหรับเราในปีหน้านะครับจงคิดดีทำดีรับรองว่า สิ่งดีๆจะย้อนกลับมาให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เดินทางกำลังจะไปเที่ยวอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกหลักกิโลเมตรอย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจการใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วยนะครับ ข้อที่สำคัญเมาไม่ขับคุณผู้ชมอย่าลืมก็แล้วกันว่าคุณผู้ชมเมานะครับไม่ขับ ครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามผลงานของทางชมรมทูสแควร์คลับขับของคนสองแควนะครับและให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีโดยตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานะครับ ไงก็อย่าลืมนะครับติดตามผลงานของทางชมรมทูสแควร์คลับในช่วงนี้ก็ ผลิตรายการหาเรื่องมาเป็นเรื่องนะครับซึ่งออกอากาศทุกวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนนะครับช่วงนี้ก็ผ่านมา4เทปแล้วมีคุณผู้ชมนะครับให้ความสนใจกันพอสมควรไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมติดตามผลงานกันตลอดไปแล้วกันเพราะว่ารายการนี้นะครับเราจะแนะนำสถานที่กินสถานที่เที่ยว และหาเรื่องทำหาเรื่องแจกของรางวัลต่างๆให้คุณผู้ชมนะครับในเขตพิษณุโลกแล้วก็เขตข้างเคียงด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมนะครับที่รู้จักดีเจบอมมาตั้งแต่เริ่มจัดรายการจนไม่ได้จัดรายการแล้ว นะครับแล้วก็ติดตามผลงานทาง Facebook แล้วก็แฟนเพจของดีเจบอมมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ก็มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาใหม่เพราะว่าได้ออกสกู๊ปเล็กๆน้อยๆนะครับของทางรายการเรื่องจริงผ่านจอเมื่อวันที่8สิงหาคม 2555 ที่ผ่านมานะครับสกู๊ปสั้นๆนะครับเพียงระยะเวลา2นาทีก็ทำให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้จักว่าดีเจบอม นะครับทำไปเพื่ออะไรทำแล้วได้อะไรทำแล้วได้เงินมาเอาไปทำอะไรต่อ นะครับในด้านการสาธารณกุศลนะครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามประมวลภาพนะครับทั้งไฟล์วิดีโอและภาพนิ่งตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาทางชมรมทูสแควร์คลับขับของคนสองแควนะครับได้รวบรวมเงินทำกิจกรรมต่างๆนะครับไปทำกิจกรรมที่ไหนเพื่อสังคมกันบ้างร่วมกับหน่วยงานใดบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวดีเจบอมขับของคุณสองแควนะครับต้องขอตัวไปเฉลิมฉลองกับเขาก่อนช่วงนี้ก็ใกล้เวลานัดหมายกับเพื่อนสมาชิกแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับผมบ๊ายบาย
ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้
ตอนนี้มีคนแก่อยู่ข้างในอ่ะ
ใจของใครก็รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดิน รนหาความ
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กันโลกอันโสภา ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ๋ย ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้
มันจะมีคนแก่อยู่ข้างในอ่ะ
ใจของใครก็รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดิน รนหาป่า
น้ำเอ่ ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กันโลกอันโศภา ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ่ย
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
มากๆเลยนะ
อ่ะ เออ ปากถึงขนาดปากเหงื่อแล้วคิดดู
มีอีกไหมครับ
350ก็มีไหม
มีอีกไหมครับ
ของผู้ที่เสื้อตัวนี้ใส่แล้วดุครับดูอย่างกู้ภัยพิษณุโลก
เสื้อนี้ดีใส่แล้วรวยด้วยนะรวยด้วย
มีไหม ครับนับ1 2 3หมดแล้วครับเรียบร้อย
ร้อยครับ ครับผมที่ได้นะ
พอดูแล้วไม่มีใครแล้ว
300เท่าไหร่นะ
ตังมาด้วยนะครับรับไปด้วย
ยังไงแล้วติดต่อจ่ายเงินด้านหลังเวทีเลย
ครับแล้วก็มี
เจ้าตัวครับเจ้าตัวขึ้นมามอบที่หนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไร
ใครก็ได้ใช่ไหมโอเค
300แล้วใส่ได้แล้วนะ
ครับ
ไม่
จะนับ
รู้เอาไปใส่ได้หมดเลย
สตางค์จ่ายกันสดๆเลยตอนนี้ประมวยครับ
ตัวสีดำดำไม่ขาว350ครับ
ใครขโมยขวดนมไปไหนขวดนม
อ๋อให้500เลยโอเค
อันนี้สวยกว่าพี่แกะออกเลยครับ อันนี้มันคนละสี
ใส่เลย
ใครไปแกล้งพี่ท็อฟฟี่กันใส่เลย
เมื่อกี้สีดำไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้สีขาว
ตัวนี้สีขาวครับ
เริ่มต้นเท่าไหร่
สวยมาก
เริ่มต้นเท่าไหร่
150
150เหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่า
XL ไซส์
เงินรายได้ที่
ขอเสียงปรบมือเลยครับขอเสียงปรบมือ
เอาเสียงมือตรงนี้ด้วยครับ ไปนะครับใครจะใส่วะเนี่ย
ไปใส่ได้แขนข้างหนึ่ง
ครับ
บางกล้องบางกล้อง
พี่โอ้ย
ผมเอาสักหน่อยสักหน่อย
ขอโทษพี่ขอโทษ
ผมก็ว่านั่นแหละ
เดี๋ยว
นี่
อย่านะ
เดี๋ยวดูวิธีการใส่เสื้อให้ดูครับใส่เสื้อ
ครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกฮะเสื้อตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับดีเจบอมมอบให้มานะ
ราคาเริ่มต้น
ให้กับประมูลเริ่มต้น150 บาท ทีนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับขอแจ้งนิดนึงว่าเราจะไปทำการทำบุญทั้งหมดเลยนะฮะที่
ทั้งหมดเลยครับ
เราหาเงินทุกบาททุกสตางค์นี้นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่มีจิตใจบุญเป็นกุศลนะฮะจะ ประมูลเสื้อตัวนี้สักหนึ่งตัวนะฮะเอาไปใส่นะครับก็ รวยแล้วกัน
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 ขอด้าน
ให้รวยแล้วกัน
ให้รวยเลย
พี่
เอาเริ่มต้นครับ150 บาทครับ
พี่ขอด้านหลังหน่อยขอด้านหลัง
300ตรงนู้น
ไหนเอา
ข อด้านหลังหน่อย
โอ้โห
นี่ไงพี่ผู้ชายคนนั้น 300 กันเลย
สงสัยอยากจะได้
มาแล้ว
อ่ะ
ขอด้านหลังเลยพี่
300 บาทครั้งที่หนึ่ง
ด้านหลัง
สามอ่ะ
ครับ300 บาทครั้งที่หนึ่งฮะ
300 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
ครับมีไหมดูข้างด้านหลังนะ
ต้องติด
ครับ
300 บาทครั้งที่สอง
ครับมีไหมฮะมีใคร
มีไหมครับ
ให้มากกว่านี้ไหมครับ
ดูซิว่าท็อฟฟี่จะเอาอีกไหมเอ้ยไหนๆนั่งนับตังค์เลย รู้สึกมีท็อฟฟี่นั่งนับตังค์เพลิน350ครับ
ครั้งที่
นี่
หนึ่ง
400ครับมาแล้ว
ไม่ยอมแล้วไม่ยอมคุณแล้ว
เอาเยี่ยม เอาเยี่ยม
400
มาแล้ว400เป็นยังไงครับ
400ครับเขาไม่ยอมคุณแล้ว
ไม่ยอมแพ้ว่ายังไง
450
450ครับ มีอีกไหม
450พี่
400
450ครับ
500 มาแล้ว
โอ้โห ตบมือขอเสียงตบมือให้น้อง
ขอเสียงปรบมือครับ
500ฮะ
500มีไหมครับ500
อ่ะ
ยอม
เขา
งานนี้บอกยอม
500 บาทครั้งที่หนึ่ง
ใครที่หนึ่งครับ
500 บาทครั้งที่สอง
สอ
มีอีกไหมครับ
มีไหมครับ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 
500 บาทครั้งที่3ขายครับ
ขายครับ
โอเคนะ
อาเชิญมารับเลยครับ
มารับเลยครับ น้องบอม
เอาป๊อกมารับเลย
ขอบคุณนะ
หรือฉายาป๊อกฟอเต้นะฮะ
โอ้โห นะอ่ะ พี่มอบเลยพี่มอบ
พี่มอบเลยครับผม
มอบไปเลยอ่ะช่างภาพเกมครับช่างภาพเกม
โอ้
โอเคครับกับคนสองแควฮะ500 บาทครับ
500 บาท
โอ้โหครับ อ่ะ
เรียบร้อย
กระบองแห้งเจีย
อ่ะ
ไม่ได้ไปเกะกะระร้านไม่ได้เป็นคนพาลแต่ก็ชอบไปหาเรื่องเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องเล่นอยู่เฉยๆไม่เป็นก็มันชอบไปหาเรื่องเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วเรื่องไหนไม่ว่าจะใกล้หรือไกลให้พวกเราไปหาเรื่องมีเรื่องกันเมื่อไรให้บอกมาก็จะออกไปหา หาเรื่องมาเป็นเรื่องหาเรื่องมาเป็นเรื่อง หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอเป็นเรื่องเซ่ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอก็เป็นเรื่องเซ่
ช่วงน้ำใจไทยเพื่อไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
หวานอร่อยหอม
ซื้อบ่อยมาก
ก็ซื้อน้องเขาไม่จอดอยู่เรื่อยเลย ก็ร้อนๆผัดกับข้าวเหนื่อยๆร้อนๆก็กินแล้วชื่นใจดี แต่แปลกใจเราไม่เคยรู้เรื่องเลยเนี่ยว่าน้องเขาเอาเงินไปทำอะไรอ่ะเพิ่งจะรู้วันนี้แหละ
ทุกๆวันหลังเลิกเรียนและวันหยุดน้องบอมจะสละเวลาและทุนทรัพย์ส่วนตัวไปซื้ออุปกรณ์การทำน้ำแข็งใสพร้อมกับ ออกตระเวนขายเพื่อหารายได้ไปสมทบทุนกับโครงการสานฝันสู่น้องเพื่อท้องน้องอิ่ม ของชมรมนักวิทยุ CB 57 ร่วมใจ จังหวัดพิษณุโลกในการจัดซื้อเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬา และมอบทุนการศึกษาเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดารและก็ผู้ด้อยโอกาสทั่วๆไปในจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับ
ตอนแรกเริ่มเลยก็คือเงินส่วนตัวทั้งหมดเลยครับก็คือจะมอบให้กับ เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุทั้งหมดเลยแล้วก็มีพักหลังๆก็จะมีผู้ให้การสนับสนุนนะครับมาช่วยเหลือบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่ที่ไปช่วยเหลือก็จะเป็น โรงเรียนในเขตทุรกันดารครับแล้วก็ผู้สูงอายุในตามบ้านต่างๆที่ว่ามีการแชร์ข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ตเราก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อนพอตรวจสอบปุ๊บข้อมูลมีอยู่จริง ยากไร้จริงเราก็จะนำข้อมูลนั้นมาประชุมแล้วเราก็จะ ทำยังไงที่จะหาสปอนเซอร์หารายได้เนี่ยไปช่วยเหลือเขาครับ
อร่อยด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยก็ดีค่ะรู้สึกดีค่ะที่ว่าน้องเขายังเด็กแต่ว่ามีความคิดที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นค่ะเขาคิดได้ยังไงอายุเขาก็ยังน้อยยังเป็นเด็กอยู่เนาะเราเป็นผู้ใหญ่แท้ๆยังคิดไม่ถึงเลยอ่ะดีมากเลยน้องเขา จิตใจดีทำได้ดีน่าเป็นตัวอย่างของเยาวชนทั่วๆไป
ก็คือภูมิใจถึงแม้จะเป็นองค์กรน้อยๆยังทำผลงานสิ่งดีๆที่ออกให้สู่สังคมได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
เรื่องจริงผ่านจอ
Now, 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 now.